เจยสวัสดีทุกคนค่ะมาแล้วนะคะคาริน่ากับเกม Grow a Garden เหมือนเดิม <laughs> มีเกมให้กะและมีเกมให้อัดเกมเดียวนะคะ ตอนนี้ก็จะเอแบบ <laughs> ตอนนี้ก็จะ เอ เอฟ เค ค้างไว้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันตอนประมาณสองทุ่มครึ่งก็ได้นะคะ ว่าจะมีอัปเดตหรือว่ามีกิจกรรมมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ อะไรอ่ะ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ทำไมหนูมาอยู่ตรงเนี้ย อะไรอ่ะ อืม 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 โกโกวา <laughs> ไม่ทันแน่เลย โอ้ ไม่ทัน ฮึ อ๋อหลุมดำหลุมดำหลุมดำ เฮ้ย โอ้ my god อะไรเนี่ย ฟาร์มคารีติดเทคไปหมดเลยแฟเดซี่ไม่เอาเออ เฮ้ยจมน้ำจมน้ำไปจมน้ำจมน้ำรอบนี้คารีทันนะรอบนี้คารีทันนะบอกเลยใครบอกคารีไม่ทันคารีชอบไม่ทันนี่คารีทันแล้ว Legendary หรอว้าว เฮ้ยเฮ้ย ฮะ อ๋อเอ๊ะ เดี๋ยวอยู่ไหนอะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยนี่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 แต่มันได้ตัวอะไรอะ อ๋อ เอาละกันแบบเรายังไม่มีอะสักตัวโอเคซื้อตุนไว้ซื้อตุนไว้เขย่าเขย่าเขย่าว้า <laughs> อุ้ยโอ้โหตัวไม่เลยโอ้ my god ไม่นะ คารีน่าไม่ <laughs> อืม อะไรบ้างนะ อะไรบ้างก็ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันต้นอะไรไม่รู้ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้อ่ะอันนี้ต้นอะไรอ่ะ <laughs> คือคือคือคาริจำไม่ได้แล้วว่าปลูกต้นอะไรไปบ้างนะคะ อ๋อนี่คนละเฮ้ อ๋อนี่ไงอันเนี้ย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 ต้น อ๋อลืมไปไม่มีโมเดลไม่เห็นหน้าอ่ะ ร้อยเก้าสิบเอ็ดละ จริงปะ โอ้โห โอ้ย เมียนเดียวโอ้โห เฮ้ยเต้น เออ อ่ามาชับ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  อุ๊ด อ๋อดีนะไม่ตก ไอ้ไข่แมลงไข่แมลง นี่ อ้ายอยากได้โอ้ my god ส่วนหนูไม่เคยยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้มาก่อนทำไมมันถึงยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ ตื่นเต้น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  มันดูวุ่นวายมากเลยทุกคนอัปเดตแต่ละทีอลังการมาก คือแบบเซิร์ฟเต็มมากเลยทุกคนแบบ เซิร์ฟเซิร์ฟปกติจะแบบว่าโล่งๆบ้างบางล็อกแต่นี้คือเต็มอ๋อไม่ไม่เต็มไม่เต็ม <laughs> ขึ้นไปได้ไหมหรือจะตกเฮ้ยขึ้นได้ ขึ้นได้ ตัวเราเปลี่ยนสีเป็นสีรุ้งด้วย เราจะตายไหมเฮ้อ อ้าว <coughs> หุ้ย ฮะ ฮะ ตัวอันอันนี้อันนี้อะไรอ่ะ <coughs> เอ้ย โอ้โห โอ้ ทุกอันเลย ทุกอันเลย Mystical อ่ะ ซื้อไปไว้ ซื้อไปไว้ อันนี้ก็ซื้อไปไว้ ปกติไม่ค่อยมีแบบ ไม่ไม่ค่อยมีพวกเนี้ยมาขายเนาะ เดี๋ยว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  ฮะ ไก่หาย นี่ไง ไก่หาย นี่นี่ตัวนี้ปะ ตัวไหน ตัวไหนคะ ไก่หาย ไก่หายหาย ไหน ไหน หนูหาให้แล้วเมื่อกี้ ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่หรอ ลองไก่ตัวไหนอะไก่ตัวนี้ มีหลายไก่ อะ ไม่ใช่สักตัวหรอ ชื่อหรือว่าต้องหาให้ได้มากที่สุด ฮะตัวนี้ เย้ ตอนนี้อะไรก็ไม่รู้วุ่นวายเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง อันนี้เขากำลังจะอัปเดตแล้วใช่ปะหุ้ยลูก อะไรอ่ะ ที่กำลังส่องแสงอยู่ตอนนี้ โอ้ my god เกิดเกิดเกิดอะไรขึ้น มาแล้ว อัปเดต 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 ไหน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  อุ้ยสวยมาก อันนี้คือหัวหน้า fairy หรอ คือเราต้องทำอะไรบ้างอะ โอ้อัพโอ้โห อะไรเนี่ย อันนี้คือเขาให้ใส่อะไรอะ โอ้ my god คือต้องไปเรียนรู้ก่อนสินะมันดู ไหนเขาบอกไม่ยากไง อ่ะ อันนี้ reward แล้วหนึ่ง seed pack อุ้ยนี่ไงต้นที่คาริอยากได้ Wisp Wing นะคะ อยากได้อยากได้ ไม่มีไข่ใช่ไหมนะอ๋อนี่ไงไข่ ไข่ <laughs> แต่คาริไม่ค่อยชอบตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ เป็นไก่ ผสมปีกมังกร <laughs> หรอ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นพวก fairy แต่นี้น่ารักมากพี่ซี่ เป็นตัวแบบ เป็นตัวตัวน้อยๆที่แบบรู้สึกว่าน่ารักมาก อุ้ยตัวนี้ อุ้ยทุกคน นี่มันอีเวนท์ที่หนู ที่หนูใฝ่ฝัน อีเวนต์สีม่วง ต้นไม้ผลไม้ที่ติดสถานะ อะไรสักอย่างใช่ไหม เดี๋ยวคราวนี้ดูก่อนว่ามันเป็น อ๋อ นี่ไงสถานะ Glimmering นะคะ Glimmering อ่า อย่าไปติดดอกใหญ่นะ คือเราต้องปลูกดอกไม้ดอกเล็กๆไว้แล้วอะทุกคน ใช่ไหมนะ อ่า นี่ไง ได้หก Fairy Point นะคะ อ๋อนับเป็น point offer หนึ่ง Glimmering แล้วก็ Orange Tulip เหรอ คือเราลองทำทำ task สักอันหนึ่ง ภารกิจภารกิจ โอเคโตเร็วๆโตเร็วๆ เดี๋ยวอะไรอย่างอื่นคะที่ขอไปเรียนรู้ก่อนนะคะ อัปเดตครั้งแรกคือคือคือมันมันงงมากคดีไม่แน่ใจว่า มันคืออะไรนะคะ ติดไหม ติดสถานะเร็วลอยลอยมาติดคาริรอ มันลอยมาติด โอเคค่ะทุกคน มันไม่ยอมมาติดอันนี้ของคาริอ่ะค่ะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้คาริขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน อีเวนต์นี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้มาเล่นกันใหม่ในคลิปหน้าหรือไลฟ์หน้านะคะ จะเป็นไงก็เดี๋ยวคาริขอไปศึกษาก่อน เอาเป็นว่าวันนี้ก็เรามาดูอัปเดตเป็นแบบนี้ สวยงามมากคาริลองมาเล่นต่อแน่ๆนอนๆค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไลฟ์หน้าอาจจะคลิปหน้าหรือไลฟ์หน้า <laughs> บ๊ายบาย